มีการรายงานมาว่า กลุ่มเทวดาเจ้าพ่อของคุณ ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ยังไงช่วยไปชี้แจงด้วยนะครับ การเข้ามาให้ปากคำ ที่ในพื้นที่แถบนั้น ได้รับการสร้างความเดือดร้อน ที่มีวัยรุ่นป่วนเมือง โดยการสวมเสื้อเทวดา จึงทำให้ชาวบ้านคิดได้ ว่าต้องเป็นฝีมือบังกับเจมส์ ผมขับรถซิ่งก็จริง แต่ผมรู้ที่ไหนควรไม่ควร ยิ่งในหมู่บ้านผมไม่ทำแน่ ไม่รู้ละ ครั้งนี้ก็แค่ตักเตือน ถ้ามีการแจ้งเข้ามาอีก พี่ต้องจับจริงๆแล้ว ในคืนวันนั้น จึงทำให้บังกับเจมส์ หาตัวการที่สร้างเรื่องนี้ ที่จะคอยดักอยู่ในซอย เพื่อรอการมาของวัยรุ่น ที่สร้างความเดือดร้อนในนามเทวดา เสียงรถซิ่งดังมาแต่ไกล ที่มีการเบิ้ลก่อกวน และจงใจสร้างความเดือดร้อน ให้กับผู้คนที่ผ่านไปมา บังกับเจมไม่รีรอ และออกตามรถซิ่งกลุ่มนี้ ที่กำลังเร่งเครื่องหนีออกไป ตามซอยของพื้นที่ชุมชน การขับไล่ออกมา ก็เป็นทางเจมจี้ตาม ที่มีบังคอยดักด้านหน้า เพื่อให้กลุ่มนี้จนมุม แต่กลับเร่งเครื่องนี้อย่างท้าทาย แต่เส้นทางที่มา กับมีด่านตำรวจตั้งอยู่ ที่วัยรุ่นทั้งสองผ่านไปได้ แต่กับทางบังกับเจม ได้ถูกกักตัวเพื่อตรวจค้น และกล่าวหาว่าสร้างความรำคาญ จนเป็นเหตุให้ชาวบ้านเดือดร้อน เราถูกวางงานแล้วว่ะ เหมือนเราจะมีอะไรต้องคุยกัน ไอ้พวกเทวดาป่วนเมือง การจับกุมครั้งนั้น ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ ลงโทษด้วยการเสียค่าปรับ เหตุที่ทั้งคู่สร้างความวุ่นวาย ให้กับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ผู้กองทำไมไม่จับไอเด็กสองคนนั่น ทำไมเลือกจับแต่พวกผม ไอเด็กสองคนไหนวะ ข้ามองไม่เห็น บางได้โวยวายทั่วโรงพัก ที่รู้สึกว่าตนถูกกลั่นแกล้ง ที่การสนทนากับผู้กอง ก็ทำให้รู้ว่าสถานการณ์ พวกตนนั้นถูกเลือกปฏิบัติแน่ๆ ดีแค่ไหนแล้วที่ข้าไม่ยึดรถ แต่ครั้งหน้าอาจจะไม่แน่ ขอบคุณมากครับผู้กอง ครั้งหน้าผมจะไม่ทำอีก แต่ก็ยังโชคดี ที่รถของทั้งคู่ไม่ถูกยึด โดยการมีเอกสารเพียบพร้อม และถูกปล่อยตัวกลับบ้านได้ จากที่ข้าสอบถามพรรคพวก ไอ้คนขับเว็บขาวนั่น มันมีชื่อว่าไอ้ปอน ลูกชายคนเดียวของช่างเปียก มันจะทำแบบนี้ทำไม หรือว่ามันแค้นเรา ใช่ มันแค้นที่เราเปิดโปงพ่อมัน มันจึงรวมตัวกับเพื่อนๆเพื่อสร้างเรื่องโยนมาให้กลุ่มเรา และไอ้ผู้กองที่จับเรา มันก็คือแบ็คของไอ้ปอน ที่มันทำผิดอะไร ก็จะคอยเคลียร์ให้เป็นประจำแต่ในขณะเดินทางกลับ ที่บังกับเจมส์ขับตามกันมา ก็พบเจอกับคนขับรถคอ ที่เมื่อได้เห็นสวมเสื้อเทวดา ก็เกิดอารมณ์ที่ฉุนเฉียว พร้อมกับขึ้นรถขับไล่ตามมาไอ้เจมส์ งานมาอีกแล้ว การไล่ตามทั้งคู่ ที่รถคอกพยายามเบียดเจมส์ และเจมส์ใช้ความปราดเปรียว เพื่อหาทางเบี่ยงออกมา และขับหนีเพื่อเอาตัวรอดไอ้เปียก มันชื่อปอน เปียกชื่อพ่อมัน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงทำให้กลุ่มเทวดา ไม่สามารถสวมเสื้อกลุ่มได้ โดยอาจจะเป็นอันตราย ที่ถูกหมายหัวไปทุกวงการ และการใช้ชีวิต ก็ทำให้บังกับเจมอยู่อย่างระแวง ที่การจะออกไปที่ใด ก็มักจะมีคนคอยติดตาม และลอบเข้ามาทำร้าย ด้วยการโกรธแค้นกลุ่มเทวดา ไอ้เจม พวกเองทำพ่อข้าเข้าไอซียู พวกเองต้องไม่ตายดี พวกข้าไปทำพ่อเองตอนไหน ข้ายังไม่รู้จักเองด้วยซ้ำ ช่วยข้าด้วย พวกนั้นกำลังจะปิดปาก คนที่เห็นเหตุการณ์วันนั้น แต่ลูกชายข้าคนนี้ มันคิดว่าเป็นกลุ่มเทวดา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ พ่อมันเข้า ไอ ซี ยู ทำไมไม่รอพ่อมันหายดี แล้วค่อยถามว่าใช่เราไหมที่เป็นคนทำ จะมาดูแค่คนใส่เสื้อกลุ่มกันเหรอ ไม่ทันแล้วว่ะ พ่อเด็กหนุ่มนั่นเสียแล้ว วันนี้เตรียมตัวให้พร้อม เราจะไปล่าเทวดาตัวปลอมกัน ในช่วงยามค่ำคืน ที่มีผู้คนผ่านไปมา ก็ได้มีชายสวมเสื้อเทวดา ไล่ตามเพื่อหวังปองร้าย ที่วัยรุ่นต้องหนีจ้าละวัน ซึ่งรถคันนั้น คือหลานที่พบเห็นเหตุการณ์ และกำลังถูกไล่ตาม เพื่อปิดปากในการสาวถึงตัว กลุ่มเทวดาเจ้าพ่อ ได้ขับรถตามเข้ามาช่วย ที่ใช้กระบะขับแหวกทาง ปอนพยายามทุกวิถีทาง เพื่อไม่ปล่อยให้พยานปากสำคัญ ให้รอดพ้นหลุดมือไปได้ และชักปืนออกมาพร้อมยิง แต่การยื่นมือออกไป กลับมีอีกมือประกบตาม ที่ทำให้ปอนตกใจ จนทำให้ปืนหล่นออกจากมือ การช่วยเหลือพยาน กลุ่มเทวดาได้ทำสำเร็จ และนำตัวมาส่งเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ปากคำกับเรื่องนี้ และการใส่ร้ายกลุ่มเทวดาเจ้าพ่อ ก็ทำให้ชาวบ้านเข้าใจ ที่เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น นั้นล้วนแต่เป็นการใส่ร้าย และหวังแค่ทำลายชื่อเสียง และอิทธิพลของช่างเปียก ที่สืบทอดไปยังลูกชาย ก็คงได้ถูกเปิดโปง และถูกจับด้วยพยานสำคัญ จนทำให้เข้าคุกไปตามๆกัน ป๊าป๊า